สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับ พบกันเช่นเคยนะครับกับแนวทางหุ้นนิเคอินะครับเช้าบ่ายนะครับแล้วก็นิเคอิเช้าบ่าย VIP นะครับ งวดประจำวันที่นะครับ6นะครับเดือนกันยายน 2566 นะครับผม ก่อนเข้าไปรับชมทุกครั้งขอฝากคำเตือนแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบตัวเลขแล้วค่อยตามนะครับพี่ๆ ของเรานะครับเดี๋ยวเรามาดูผลเมื่อวานกันก่อนเนาะของเราในรอบ VIP เมื่อวานนี้ ในรอบเช้านะครับผมในรอบเช้า ผมให้ 2 กับ 8 ไปนะครับ ผลที่ออก 4 5 8 4 3 นะครับผมเนาะของเราก็ 58 ไม่มีนะครับพี่เนาะก็ใครวิ่งรูดที่ 8 เข้าไปที่ 58 นะครับมาสายรูดนะครับผม ส่วนในรอบบ่ายวิ่ง 4 รูด 0 นะครับ ผลที่ออก 1 7 2 3 8 นะครับในรอบนี้ หลุดไปนะครับเนาะ นะครับมาแนวทางในรอบเช้าหมดเลยเนาะ83 มาออกตรงนี้ อันนี้ก็วิ่ง 2 นะครับ ส่วนแนวทางในรอบปกติ ช่วงนี้นะครับออกแปลกๆนะครับพี่ เนาะออกแปลกๆวันก่อนตอง 9 เนาะในรอบเช้า นะครับเมื่อวานนี้ตอง 0นะครับผมเนาะแปลกๆนะครับช่วงนี้ ก็ผมให้ 1 กับ 5 ไปนะครับ ผลที่ออก 0 0 0 เนาะกับ 18 นะครับ 18 ผมไม่มีเนาะนะครับ 5 ไม่มา ใครเอา 1 ไปวิ่งไปรูดนะครับ เข้าไปที่ 18 นะครับ มาสายวิ่งนะครับ ส่วนในรอบบ่ายผมให้วิ่ง 0 รูด 6 นะครับ ผลที่ออก 676 กับ 58 นะครับพี่ ของเราเนาะใครวิ่งรูดที่ 6 เข้าไปที่ 67 นะครับ 76 นะครับ มาในตัวเน้นตัวเจาะเนาะ รอบบ่ายนี่ก็ รู้สึกว่าเดินดีมา 2 วันเลยเนาะ วันก่อนก็ 56 นะครับ 56 ตรงๆนะครับเมื่อวานนี้ 67 นะครับ ก็ยินดีกับพี่สมาชิกท่านใดที่มีโชคด้วยนะครับเมื่อวานนี้ ส่วนแนวทางวันนี้นะครับก่อนไปรับชมขอฝากบ้านไว้เช่นเคยนะครับสำหรับบ้านนะครับ น้ำเต้าทองนะครับ เป็นบ้านเสี่ยงโชคนะครับ ท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเนาะก็ สนใจไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูในรอบ VIP ก่อนนะครับ ในรอบ VIP นะครับในรอบเช้าผมให้วิ่ง 3 รูด 7 นะครับ ตัวเน้น 75 78 35 นะครับ ในรอบบ่ายผมให้วิ่ง 1 รูด 7 นะครับ ตัวเน้น 73 78 13 นะครับ ท่านใดที่ชอบก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมเนาะก็แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ ส่วนในรอบปกตินะครับ ในรอบปกติมาดูกันวันนี้จะตองอีกไหมนะครับ จะตองอีกไหมนะครับ ในรอบปกติในรอบเช้านะครับ ในรอบเช้าผมให้วิ่งไปที่เลข8นะครับผม สายรูดผมให้ไปที่เลข6นะครับ 80 84 85 60 64 65นะครับผม3ตัวผมให้ไปที่8 6 5นะครับอันนี้ หุ้นนิเคอิเช้าปกตินะครับ นี่เลยนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับส่วนในรอบบ่าย ผมได้เลขพี่น้องนะครับผมเนาะ ผมให้วิ่งไปที่เลข4สายรูดให้ไปที่เลข5นะครับ41 47 49นะครับ51 57 59นะครับผม3ตัว4 5 1นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกติแล้วก็นิเคอิเช้าบ่าย VIP นะครับชื่นชอบแนวทางในรอบไหนเนาะก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับวันนี้ขอให้เฮงๆปังๆนะครับผมคลิปนี้กราบสวัสดีครับ